ดูความเคลื่อนไหวของทีมจักรยานของไทยนะครับในส่วนของทีม บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยถือว่าอันดับโลกขยับสูงขึ้นครับ
ครับ
พลเอกเดชาเหมกระศรีครับนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจากการที่สมาคมกีฬาจักรยานครับได้จัดการแข่งขันจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นานาชาติ Thailand บี เอ็ม เอ็กซ์ Cup สองนะครับ หรือว่าครั้งที่สองเนี่ยนะครับไปพร้อมกับจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สนามที่สองที่สนาม บี เอ็ม เอ็กซ์ ภายในสวนกีฬากมลนะครับเมื่อ สิบแปด สิบเก้า มีนาคมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็นับว่าเป็น ผลการแข่งขันที่ประสบความสำเร็จเกินเป้าหมายทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับเพราะว่ามีนักปั่นจากต่างประเทศเนี่ยเข้าร่วมถึงสิบเอ็ดชาติและก็มีการเก็บคะแนนสะสมคัดเลือกไปโอลิมปิกเกม
และก็ระยะยาวก็คือโอลิมปิก ที่ปารีส นะครับ
สองพันยี่สิบสี่ที่ฝรั่งเศสอีกด้วยนะครับโดยจากผลงานของนักปั่นทีมชาติไทยชุดเตรียมเอเชียนเกมครั้งที่สิบเก้าที่นครหางโจวประเทศจีนทางด้านของสิบตรีโกเมศสุขประเสริฐครับก็คว้าแชมป์รุ่นประชาชนชายเก็บคะแนนสะสมคัดเลือกโอลิมปิกเกม
นักกีฬาเราก็ใช้ ก็ได้แชมป์สนามนี้ก็รู้สึก ดีใจครับแล้วก็ปลดล็อกตัวเองด้วยครับเพราะว่าที่
สองพันยี่สิบสี่ ปารีสเกมได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มส่งผลให้อันดับคะแนนสะสมคัดเลือกโอลิมปิกเกมใน บี เอ็ม เอ็กซ์ Racing ฝ่ายชายล่าสุดในสัปดาห์นี้เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกนะครับคะแนนสะสม แปดร้อยห้าสิบเก้า คะแนนห่างจากนิวซีแลนด์ที่อยู่อันดับ สิบหก เนี่ยอยู่ สี่สิบหก คะแนนครับขณะที่ฝ่ายหญิงยังรักษาอันดับ สิบห้า ของโลกเอาไว้ได้จากการเก็บคะแนนของสิบตรีหญิงชุติการกิจวานิชเสถียรนะครับรวมถึง
ชิก
วรัญญาแซ่แต้ในรุ่นประชาชนหญิง
วันนี้มาประชุมกัน พร้อมหน้าพร้อมตานะครับแล้วก็เปิด
และก็เขมิกาศรีโสภาในรุ่นไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหญิงอีกด้วยครับ
นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยยังกล่าวอีกนะครับสำหรับแผนระยะสั้นเรื่องการเก็บคะแนนคัดเลือกโอลิมปิกเกมนั้นสมาคมกีฬาจักรยานเตรียมส่งโกเมธครับไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ศูนย์ฝึกจักรยานโลกหรือว่า ดับเบิลยู ซี ซี ที่เมืองเอเกิลประเทศสวิตเซอร์แลนด์และตระเวนแข่งขันเก็บคะแนนในทวีปยุโรปพร้อมทั้งเป็นการเตรียมตัวเข้าแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ไปด้วยในตัวนะฮะขณะเดียวกันก็จะผลักดันให้นักปั่นชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีทั้งเมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์และบวรพิษนินสนธินะครับเก็บคะแนนสะสมให้ได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นทั้งการแข่งขันระดับ ซี หนึ่ง ที่ไทยจะจัดรายการ Thailand บี เอ็ม เอ็กซ์ Cup อีกหนึ่งสนามครับในวันที่ เก้า กรกฎาคมและการแข่งขันรายการนานาชาติอื่นๆในภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมหากนักปั่นไทยทะลุคว้าแชมป์เอเชียสำเร็จเนี่ยก็จะได้โควต้าโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ โดยอัตโนมัติเลยครับ
ครับในส่วนของนักกีฬาไทยนะช่วงนี้นะครับแบดมินตันเองนะครับจักรยานเองหลายชนิดกีฬาก็ทำคะแนนเพื่อไปโอลิมปิกเกม
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
ใช่ครับ